สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว richman สร้างเงินบนแพลตฟอร์ม ITS ทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจกับบริษัท Top Up to Rich โดยใช้เครื่องมือที่เราเป็นเจ้าของ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม ITS นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย ทุกครั้งนะครับเราก็ต้องเข้าสู่ระบบเช่นเดิมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าในมือถือนะครับจะมีเมนู 3 ขีด ซ้ายบนนะครับ แต่ว่าถ้าในแท็บเล็ตก็หรือ iPad ก็จะเปิดกว้างแบบนี้เลยนะครับ เมนูทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จอยู่ในลำดับที่2นะครับ รองลงมาจากใต้เมนูเบิกโอนโบนัสนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับเราก็จะเห็น ทั้งหมดนะครับตำแหน่งผู้ประสบความสำเร็จใน Top Up to Rich นะครับ จะมีทั้งหมด 9 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ Sapphire Jade Ruby Pearl Emerald Millionaire Blue Diamond Black Diamond และสุดท้าย Crown Diamond นะครับ เราจะมีทั้งหมด 9 ตำแหน่งประสบความสำเร็จ เราไปดูตำแหน่งที่ 1 กันเลยนะครับ กดเข้าไป ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ Sapphire นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการประสบความสำเร็จในระดับ Sapphire แล้วก็เพื่อนๆต้องทำคุณสมบัติสร้างรายได้ 30,000 บาทภายในเดือนใดเดือนหนึ่งนะครับ ได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณนะครับ แต่ในระดับ Sapphire นะครับ ก็เป็นขั้นแรกของความสำเร็จนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เราไปดูตำแหน่งที่ 2 กดเข้าไปเลยนะครับ นั่นก็คือได้แก่ตำแหน่งเจดนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆต้องการประสบความสำเร็จในตำแหน่งเจดแล้วก็เพื่อนๆต้องสร้างรายได้ 50,000 บาทเดือนใดเดือนหนึ่งนะครับ และยังได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณรวมถึงการท่องเที่ยวในประเทศด้วยนะครับตำแหน่งที่ 3 นะครับ นั่นก็คือได้แก่ Ruby นะครับผมนี่นะครับ Ruby ถ้าหากเพื่อนๆต้องการประสบความสำเร็จ เป็นนักธุรกิจในระดับ Ruby แล้วก็เพื่อนๆต้องสร้างรายได้ 100,000 บาทเดือนใดเดือนหนึ่ง และได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณรวมถึงการท่องเที่ยวภายในประเทศอีกด้วยนะครับ เราไปดูตำแหน่งที่ 4 กันเลยนะครับนั่นก็คือตำแหน่งโพ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการประสบความสำเร็จในตำแหน่งโพแล้วก็เพื่อนๆต้อง สร้างรายได้ 100,000 บาท ติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือนนะครับผม และเพื่อนๆก็ยังได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณรวมถึงการท่องเที่ยวภายในประเทศอีกด้วยนะครับตำแหน่งที่ 5 นะครับ นั่นก็คือได้แก่ Emerald นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการประสบความสำเร็จในระดับ Emerald แล้วก็เพื่อนๆต้องสร้างรายได้ 100,000 บาทติดต่อกัน 6 เดือนนะครับและจะได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณรวมถึงการท่องเที่ยวในประเทศอีกด้วยนะครับประสบความสำเร็จไม่พอนะครับเพื่อนๆจะประสบกับความสุขในชีวิตอีกด้วยนะครับ ที่นี่นะครับคือความสำเร็จที่แท้จริงครับผมที่นี่ไม่ใช่การขายฝันแต่ที่นี่คือการทำฝัน ให้เป็นความจริงต่างหากครับต่อไปเราไปดูตำแหน่งการประสบความสำเร็จในระดับขออนุญาตข้ามไปที่ในระดับที่ 7 ก่อนนะครับนั่นก็คือ Blue Diamond นะครับถ้าหากเพื่อนๆต้องการประสบความสำเร็จในระดับ Blue Diamond แล้วก็ต้องสร้างผู้คนในองค์กรให้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald อีก2คนนะครับและยังได้รับรางวัลเกียรติยศเข็มเกียรติคุณและสูตรเกียรติยศนะครับรวมถึงการท่องเที่ยวต่างประเทศและนี่คือที่มาที่ไปของคำว่ายิ่งเราช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งประสบ ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นแต่ในธุรกิจนี้นะครับไม่เพียงแค่ทำให้เราประสบความสำเร็จแต่เรายังประสบกับความสุขกับตัวเองและยังทำให้ผู้อื่น รอบตัวเรามีความสุขไปด้วย นี่แหละครับเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมีคุณค่าต่อตัวเองและผู้คนรอบข้างอย่างแท้จริงครับต่อไปตำแหน่งที่ 7 ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับกดเข้าไปเลยนั่นก็คือ Black Diamond นะครับ Black Diamond ตอนนี้ยังไม่มีผู้ประสบความสำเร็จแต่ในเร็ววันนี้จะมีผู้ประสบความสำเร็จมายืนณจุดๆนี้อย่างแน่นอนครับผมเชื่อนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการประสบความสำเร็จในระดับ Black Diamond นะครับ เราต้องสร้างคนในองค์กรเราประสบความสำเร็จเป็น Emerald 5 คน และยังได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณและสูตรเกียรติยศนะครับรวมถึงการท่องเที่ยวต่างประเทศอีกด้วยต่อไปนะครับเราไปดูตำแหน่งที่ 8 นั่นก็คือกดเข้าไปเลยได้แก่ Crown Diamond นะครับเราจะเห็นได้ว่า Crown Diamond ก็ยังไม่มีผู้ประสบความสำเร็จนะครับทำไมนะครับเพราะจะสื่อให้เห็นว่าธุรกิจเรายังเปิดได้กว้างอีกนะครับและธุรกิจเรายังขยายไปยังทั่วโลกได้อีกด้วยนะครับตอนนี้คือโอกาสของเรานะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำแต่คนอื่นทำนะครับผมจะบอกว่าถ้าเราไม่เริ่มทำวันนี้แล้วเราจะเริ่มทำวันไหนถ้าไม่ใช่เราเป็นคนทำแล้วใครล่ะ แล้วถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จกับสิ่งนี้แล้วเราจะประสบความสำเร็จกับสิ่งไหนฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จเป็น Crown Diamond นะครับเพื่อนๆต้องสร้างลูกทีมให้เป็น Emerald อย่างน้อย 10 คนนะครับและยังได้รางวัลเกียรติยศเป็นเข็มเกียรติคุณและสูตรเกียรติยศรวมถึงการท่องเที่ยวต่างประเทศ แบบฟรีๆให้กับเราด้วยนะครับ โอ้โหนะครับ ผมขนาดคนพูดไปนะครับ ยังตื่นเต้นขนาดนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆที่ฟังจะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนจริงไหมครับ และตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสูงสุดในธุรกิจกับ Top Up to Rich นะครับ นั่นก็คือ Millionaire นะครับ ก็คือการเป็นเศรษฐีนั่นเองนะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จในระดับ Millionaire ได้นั้นคือเราสามารถสร้างรายได้ 1 ล้านบาทในเดือนใดเดือนหนึ่งนะครับ และยังได้รับรางวัล เกียรติยศ เป็นเข็มเกียรติคุณและโล่เกียรติยศรวมถึงการท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ผมคิดว่าการมาถึงระดับ Millionaire นะครับก็คงไม่ยากนะครับ เพราะว่ารายได้ หลังจาก Blue Diamond ขึ้นไปก็เป็นรายได้ที่มหาศาลแล้วนะครับ นี่แหละครับโฉมหน้าทั้งหมดของตำแหน่งนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจกับบริษัท Top Up to Rich นะครับนี่นะครับ ส่วนโฉมหน้าของผู้ประสบความสำเร็จนั้นผม อยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูเองนะครับ นี่นะครับเข้าไปดูเองเลยนะครับ ว่าใครบ้างนะครับ เราอาจจะเจอคนที่เรารู้จักก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะฮะ แต่วันนี้นะครับผม อาจจะไม่เปิด ทั้งหมดนะครับ เอาคร่าวๆกันก่อนนะครับคร่าวๆนะครับ อย่างหนึ่งนะครับทำไมผมถึงต้องการประสบความสำเร็จใน ธุรกิจนะครับในชีวิตกับ Top Up to Rich คือเราประสบความสำเร็จและคนรอบข้างเราก็ประสบความสำเร็จไปด้วย เรามีชีวิตที่ดีเขาก็มีชีวิตที่ดี เรามีตังค์ใช้เขาก็มีตังค์ใช้ เรามีกินเขาก็มีกินนี่แหละครับ ธุรกิจทำให้เรามีคุณค่าต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับ ไม่เพียงแค่สามารถผลิตเม็ดเงินให้เราได้มากนะครับ แต่มันยังเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ทุกข้อปัญหาชีวิตจริงๆครับนี่นะครับ ดูคร่าวๆไปก่อนนะฮะคร่าวๆไปก่อน นี่คือทั้งหมดนะครับครับก็ไม่มีแล้วเนาะ นี่ครับ Blue Diamond 2ท่าน Black Diamond ก็ยังไม่มีนะครับ Crown Diamond ก็ยังไม่มีนะครับ ทุกครั้งนะครับหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วก็ออกจากระบบด้วยนะครับ ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การพาเพื่อนๆเยี่ยมชมทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกับบริษัท Top Up to Rich โดยใช้เครื่องมืออัจฉริยะอย่างแพลตฟอร์ม ITS หากเพื่อนๆไม่เข้าใจณจุดไหนก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามผมโดยตรง หรือ สอบถามกับผู้แนะนำของเพื่อนๆโดยตรงเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ